ครับ สวัสดีครับ OHM Toy Channel นะครับ วันนี้มี Elder Preditor มาให้ดูนะครับ ก็เป็นงาน Hot Toy นะครับ ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ได้มาอยู่มือสองนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเนาะว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นรูปของ Elder นะครับ ตัวนี้ไม่มีหน้ากากนะ ไม่มีหน้ากากมาให้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่า คำอธิบายต่างๆนะครับ แล้วก็ ตาลิขสิทธิ์แท้ของ Hot Toys นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจครับ ครับตัวหุ่นสวยงามมากนะครับ ก็เหมือนจริงอ่ะเหมือนในหนังเลยนะครับ ก็เป็นเจ้าพ่อของ อ่า ตัว Predator เลยนะครับ ที่คนต้องมีต้องเก็บกันนะ ก็ในส่วนของที่แถมมานะครับก็จะมีสร้อยนะสร้อยผมก็ห้อยไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอ่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากขาตั้งก่อนเลยนะครับ ขาตั้งก็เป็น The Predator นะครับ แล้วก็ มือนะครับ แถมมาให้นะฮะสองคู่นะครับ ก็จะเป็นมือกำนะครับ มือกำที่ไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนนะฮะเพราะมันกำแล้วนิ้วมันโผล่ <laughs> นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กำไม่มิดเหรอ แล้วก็มือปล่อยสบายนะครับ นะหรือมือกำลังจะบีบคอเขาเนี่ยนะเล็บทำมาสวยงามมาก สวยจริงๆเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวมีดนะฮะ มีดฟันนะครับ ให้มาหนึ่งคู่นะครับ ใส่ที่แขน นะ เป็นเหล็กนะ นี่เป็นอลูมิเนียมนะ ชุบโครเมียม นะครับ แล้วก็บอลจอยนะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนคู่มือไม่มีแล้วนะครับ ซื้อมามือสองเนาะ แล้วก็มีดนะ มีดผมนึกว่าเป็นเหล็กเนาะเป็นพลาสติกอ่อนๆเนี่ยกลัวหักมากเลยตอนมันหล่นนะ นะครับ มีกระดูกห้อยด้วย มีกระดูกน้อยๆห้อยด้วย เหมือนเท้าเลยเนาะ นะครับ เหมือนเท้า <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์อ่าตัวนี้ก็คือปืนนะครับ เป็นปืนรุ่นเก่าเนาะโบราณนะ ที่สู้รบกันนะ แล้วก็ตัวรัดผมนะครับ อันนี้ผมไม่ใส่เนาะรัดไปแล้วรู้สึกว่าผมมันเก่าแล้ว มันมีรอยมันจะขาดนะครับก็เลยไม่ใส่นะ เป็นพลาสติกแข็งๆนะ ตัวรัดผมนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหุ่นกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ รายละเอียดขอใช้กล้องซูมใกล้ๆเลยนะฮะ ดูนะฮะ ผิวโอ้โห ตานะฮะ เหมือนเป็นโพรงเข้าไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของผมเนี่ย จัดจ้านจริงๆนะครับมีรอยมัดด้วยนะครับไม่รู้จะขาดตอนไหนเนาะ แล้วก็ในส่วนของหน้าอกนะครับตะข่ายนี่คือแบบ ตะข่ายจริงๆอะเนาะนะครับตามสไตล์นะครับ Hot Toys แขนขานะฮะ เกาะขา โอ้สวยจริงๆ นะครับแล้วก็ หนังที่รัดมือเนี่ยผมก็เออเฮ้ย เป็นผ้าจริงๆเนาะ นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันเนาะ นี่เขาตัดหนังมาใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ ไปช้าๆแล้วกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็เนี่ยฮะมีรอยรัดอยู่นะ รอยรัดเนี่ยมันทำให้ผมจะขาดใช่ไหม นะครับก็เป็นเก่าแล้วเนาะ เก็บอีกนานน่าจะหลุดแน่นอนในอนาคต นะครับด้านหลังนะหนัง หนังก็ยังใหม่อยู่เลยนะ นะครับหนังเนี่ย โอ้โหเหมือนสมจริงจริงๆนะ เกาะปืนนะครับก็สวยงามนะ เกาะปืนก็สวยงามเลยนะครับ รายละเอียดปืนใกล้ๆแขน โอ้โห ครับก็ลืมบอกไปนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนปากไม่ได้นะ เปลี่ยนปากเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ ขยับได้เฉพาะปืนเนาะ นะครับแขนนะครับก็สามารถขยับได้ปกตินะฮะนี่ตัวนี้ นะครับยกได้นะ นะยกได้โอ้แต่แข็งๆดีนะ หนืดๆดีขาก็เหมือนกันนะครับยกได้ปกติ นะ ยกได้งอได้นะครับ หัวก็หมุนได้รอบนะฮะ เงยได้ก้มได้นิดๆหน่อยๆนะฮะ นะครับ เป็นอะไรที่เก็บสะสมนะครับราคา มือหนึ่งมือสองผมว่าเหมือนจริงมากนะไปดูที่ร้านแล้วสวยจริงๆนะฮะ ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดาบใส่ปืนดูนะฮะ ครับก็สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวลองวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ สูงอยู่ที่สามสิบสามเซนนะครับ กลางแขนกลางขาผมให้ยี่สิบสองเซนนะครับ ก็เป็นตัวพ่อที่น่าเก็บน่าสะสมเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียว ตัวนี้นะครับก็ลืมบอกไปเขาแถมหน้ากาก ในส่วนของตัว ที่อยู่กับตัว ในภาคของ Predator นะครับ ภาคแรกนะฮะ นะครับ อยู่กับตัวที่เป็น สกา Predator นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่หัวดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เขาแถมมานะครับ มันใส่ได้พอดีเลย สวยงามมากเลยนะครับ ก็แนะนำนะ <laughs> สามารถใส่ได้เพราะว่าปากมัน ปากมันปิดเนาะ หัวพวกนี้ใส่กับปากปิดได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ก็แนะนำนะครับ มือสองนะครับ ตอนนี้มือหนึ่งไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มือสองจัดไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ สวยจริงๆ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า